啊，落海了，旁边旁边了。
看一下鲜果草菇。
啊，来在门前散步。
啊，对啊。那是有船，有船，
但是。
茶园这个都。
我老干革命的。
เมืองจริงเนี่ยค่ะแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยกลางคืนนะคะทำแสงสีก็สวยแต่ยังไงยังไงก็รู้สึกของเซี่ยงไฮ้ไปไม่มีใคร ก็เรียกว่านะวิวกลางคืนของเซี่ยงไฮ้ค่ะสวยมากนะคะอยู่ที่ทะเลเรียกว่าแม่น้ำเนี่ยค่ะหวังผู่เจียงใช่ไหมคะอยู่ในบริเวณหอไข่หมูตรงนู้นค่ะวิวกลางคืนมันสวยมากนะคะตอนสมัยนี้ค่ะนักท่องเที่ยวที่ไปที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยค่ะยังเยอะอยู่นะคะอ่ะแล้วนะคะตอนนี้ของเราเมืองจริงแต่ละที่เนี่ยกลางคืนเนี่ยทำแสงสีสวย ที่กุ้ยหลิงก็มีหอหนึ่งเนี่ยค่ะที่ลักษณะคล้ายๆเหมือนเมื่อกี้ที่เราถ่ายรูปมานะคะก็คือของกลางวันก็ดูมันธรรมดาแต่กลางคืนเนี่ยค่ะมีแสงสีดูแล้วมันสวยงามนะคะแล้วก็ คือเมืองจริงทำแต่ละที่เนี่ยค่ะลักษณะคล้ายๆกันเลยที่กุ้ยหลิงเนี่ยค่ะมีถนนตรงซีเซียงก็มีหอหนึ่งกลางคืนก็ลักษณะแบบนี้แล้วสไตล์เนี่ยค่ะกลางคืนที่มีคนที่เช่าชู้เนี่ยค่ะก็เยอะเหมือนกันนะคะก็คือเหมือนกันค่ะเมืองจริงนะคะถ้ามีตรงไหนที่แบบสวยแล้วอะค่ะที่อื่นเนี่ยค่ะก็เลียนแบบก็ทำตามเหมือนนั้นนะคะก็แต่คือมีแค่พวกถ้าเป็นพวกก่อสร้างเนี่ยค่ะจะเหมือนกันใช่ไหมคะมีแค่พวกธรรมชาติก็คือไม่เหมือนที่อื่นนะเดี๋ยวเราเดินทางเนาะเดินทางไปโรงแรมนะคะก็ ประมาณครึ่งชั่วโมงไปถึงโรงแรม นะคะเพื่อจะให้เราพรุ่งนี้ค่ะขึ้นทางด่วนอะไรต่างๆที่สะดวกอย่างเนี้ยค่ะก็ ตอนนี้คืออยู่ในเมืองใจกลางเมืองของหลิวโจวนะคะแล้วเราไปโรงแรมนะคะเดินทางใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะห้องพักนะคะเบอร์ห้องอะไรต่างๆนะพี่หมวยเนี่ยค่ะก็ส่งเข้าไลน์กลุ่มแล้วใช่ไหมคะให้เรานะคะเดี๋ยวไปถึงที่นู่นนะคะแล้วก็แจ้งด้วยเบอร์ห้อง มาต่อไหมนะคะรับคีย์การ์ดนะคะพาสปอร์ตเนี่ยค่ะเดี๋ยวไหมก็เอาไปถึงที่โรงแรมเนี่ยค่ะเช็คอินใช้นะคะแล้วโรงแรมเนี่ยค่ะก็คือหนึ่งก็คือ Wi-Fi มีไหมมีนะคะแต่คือถ้าเราเนี่ยค่ะคือ คนไทยเราเนี่ยค่ะไม่แนะนำใช้ Wi-Fi ของโรงแรมดีกว่าเพราะว่าถ้าเราใช้ Wi-Fi ของโรงแรมเนี่ยค่ะไม่เกิน5นาทีเนี่ยค่ะพวก Facebook นะคะ Google นะคะ Line เนี่ยค่ะ <laughs> ล็อกไปหมดเลยค่ะจุดที่เราใช้ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่เรากลับไปถึงที่บ้าน <laughs> ก็คือเมืองจริงนะคะของเราล็อกไปค่ะมีห้องว่างๆนี่ค่ะเปลี่ยนได้แต่ปัญหาคือนะคะ คือว่าไม่ใช่ว่าไม่ว่างหรอกค่ะ กลัวห้องที่เขาตั้งใจให้เราไปห้องที่ไม่เหม็นบุหรี่ เดี๋ยวตอนที่เราเปลี่ยนให้เราอะค่ะกูอาจจะเหม็นกว่าห้องที่ให้เราก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะเพราะว่าอันนั้นที่เขาตั้งใจเลือกให้เราอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ตอนที่เรารู้สึกมันขอเปลี่ยนห้อง ห้องที่เปลี่ยนให้เราอะค่ะอาจจะเป็นห้องที่คนจริงที่ใช้บ่อยนะคะอาจจะเพราะว่าคนจริงถ้าถามว่า คนที่ผู้ชายสูบบุหรี่เป็นส่วนใหญ่นะก็คือบางห้องเนี่ยค่ะก็มีติ่งตีบุหรี่ที่อยู่ที่โซฟาอะไรต่างๆไม่ใช่ว่าสเปรย์ก็หายได้ถูกไหมล่ะถ้าคือเขาตั้งใจเลือกแบบห้องที่ไม่เหม็นบุหรี่ให้เรานะตอนที่เราเปลี่ยนเนี่ยค่ะก็ว่า ห้องที่ให้เราที่เราได้มาค่ะเหม็นกว่าเดิมใช่ไหมคะก็เลยนะคะถ้าห้องไหนที่เหม็นเนี่ยค่ะแจ้งให้เราก่อนให้เราไปให้แม่บ้านนะคะไปสเปรย์ให้เราถ้าเรารู้สึกมันทนไม่ไหวมันเหม็นจริงๆอยู่ไม่ได้นะคะเราก็ให้เขามาเปลี่ยนห้องที่ไม่เปลี่ยนห้องให้เราเนาะแล้วก็อากาศของช่วงนี้นะคะคือ ปกติเนี่ยค่ะก็คือช่วงนี้ก็เป็นแอร์อยู่นะคะแต่ถ้าเราเปิดถึงประมาณ ช่วงนี้ยังโอเคถ้าเป็นช่วงที่อากาศเย็นกว่านี้นะคะแอร์ก็ไม่ค่อยทำงานเพราะว่าข้างนอกมีแค่10กว่าองศาเครื่องแอร์เนี่ยค่ะเต็มที่ก็คือมีแค่10 18หนาวมากแล้วใช่ไหมคะก็บางทีข้างนอกเย็นกว่าแอร์เนี่ยค่ะแอร์ก็ไม่ทำงานนะคะ ถ้าเป็นอากาศแบบนี้ค่ะคืออากาศวันนี้กำลังดีถ้าเราอยู่กับคนจริงเราเนี่ยอยู่บ้านเราก็เอาแบบธรรมชาติไม่เปิดแอร์ไม่เปิดฮีเตอร์นอนแบบธรรมชาติเลยนะคะคนจริงกลัวหนาวนะคะอากาศเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะแล้วก็เราก็ต้องใส่เราต้องเผื่อเสื้อผ้าแล้วนะพรุ่งนี้เนาะเราก็ morning call 6 โมงนะคะ7 โมงชั้นไหนนะชั้นสองชั้นสองทานข้าวเช้านะคะแจ้งด้วยเบอร์ห้องไม่เงินก็คือถ้าเราสองคนไปพร้อมสองคนไปพร้อมกันอย่างนี้ค่ะก็เอาคีย์การ์ดให้เขาเนี่ยค่ะเสียบคีย์การ์ดให้เขาก็ได้ถ้าเรานะคนนึงไปก่อนอีกคนนึงไปหลังอย่างนี้ค่ะก็แจ้งด้วยเบอร์ห้องนะคะแล้วก็ตอนเขาบอกว่าที่ห้องเนี่ยเขามีห้องที่ การ์ดที่ใต้ไฟอะค่ะการ์ดที่เสียบไฟนะคะอยู่ที่นู่นพวกนี้ตอนที่เราเช็คเอาท์นะคะเอาแค่กุญแจที่เปิดประตูก็พออันที่เสียบอยู่ที่ห้องนะคะที่ใต้ไฟอะนะไม่ต้องดึงออกนะคะแล้วก็8 โมงนะคะเราก็เดินทางไปกุ้ยหลิงนั่งรถใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนิดหน่อยนะคะ2 ชั่วโมง 10 นาทีประมาณนี้นะคะก็ถึงเขาหรูยี่นะคะอากาศของวันพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้าง อากาศของพรุ่งนี้คือ 18 ถึง 28 นะคะ18 ถึง 28 ก็คืออากาศถือว่ากำลังดีไม่ร้อนมากก็ไม่หนาวด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเพราะว่ามีฝนตกก็เลยที่นี่นะคะอากาศจะเย็นๆหน่อยนึงแต่พรุ่งนี้นะคะที่ว่าไม่เย็นแบบนี้นะคะจะร้อนกว่าแบบนี้นิดหน่อยนะคะตอนเช้าๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ 18 แต่ช่วงบ่ายๆที่ร้อนกลางวันเนี่ยค่ะคือประมาณ 28 ถึง 30 ประมาณนี้นะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้อากาศที่กุ้ยหลิงดีไม่มีฝนนะคะ อากาศดี นะถ้าเรารู้สึกเย็นๆเนี่ยค่ะที่เรารู้สึกนั่งรถนี่อากาศพอดีไหมกำลังดีใช่ไหมคะ เย็นเย็นมากไหมถ้าเย็นมากหรือว่าร้อนมากนะคะก็แจ้งให้ไหมด้วยนะหมายถึงจะบอกคนรถให้เขาปรับอุณหภูมิให้ <laughs> นะคะเพราะว่าคือถ้าคนไทยเพราะว่าไกด์เราเนี่ยค่ะก็รู้แหละคนไทยคือ ชอบเย็นๆก็เลยเนี่ยค่ะไกด์เนี่ยค่ะมีเสื้อมาเผื่อเพราะว่าถ้าสำหรับพี่ๆที่รู้สึกกำลังดีเนี่ยค่ะสำหรับคนจริงเราก็รู้สึกเย็นมากแล้ว เราต้องมีเสื้อผ้ามาเผื่อแล้วนะคะถ้าเรารู้สึกหนาวไปหรือว่าร้อนไปนะคะก็ต้องเป่าใหม่ด้วยแล้วยิ่งเป็นคือคนที่นั่งอยู่หน้ากับหลังนะคะอุณหภูมิก็ต่างกันด้วยนะข้างหลังเนี่ยอาจจะร้อนหน่อยข้างหน้าเนี่ยค่ะจะเย็นหน่อยคือประมาณนี้ค่ะคือข้างหน้าความรู้สึกเนี่ยค่ะจะเย็นกว่าข้างหลังนะคะเลยถ้าเรารู้สึกนะคะหนาวไปหรือว่าเย็นไปนะคะต้องแจ้งให้ไกด์เรานะคะคือจะให้คนรถปรับอุณหภูมิให้